อุ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงอาจารย์ดู
ทุกคนเล่นมันแรงขึ้นเลยนะ
มันได้กินหัวใจหมูแต่มันได้กินอะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็มีแรงเนี่ย
ทุกคนคืนนี้ผม คง ตอนนี้เขา
มันบอกมันจะกินผมนะฮะแต่ผมก็
เขาจะซัดผมเขาจะซัดผมคนเดียวนะเจาะจงผมคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
น้องเจอมีหม้อนะครับนี่
เขาไม่กลัวนะทุกคนเขาบอกเขาไม่กลัวนะ
ผมไม่กลัวนะครับ
หุย
ต้องขอโทษด้วยครับตอนนี้
ไอ้หมิง ทำไม ตั้งแต่ไม่สบายนี่ชอบทำร้ายชาวบูชาวบ้านมันเป็นไรฮะ กูให้โอกาสมึงแล้วนะกูให้โอกาสมึงหลายครั้งแล้วนะ ฮะ
ว่าไงอาจารย์ดู วางแผนเลย เอาไง ต้องกล้าตัวนะเว้ย
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคน แล้วก็ พี เอส ซี ด้วยครับผมผมอาจจะหายไปหลายวันเลยครับผมซึ่งผมก็ไปฝั่งพม่าแล้วก็กลับมาช่วย ชาวบ้านเขาดับไฟซึ่งพอดับไฟแล้วผมยังกลับไม่สบายที่ผมหายไปวันสองวันนี้คือว่าต้องขอโทษพี่ พี เอส ซี หรือว่าป้าน้าหรือว่า พี่น้องทุกคนหรือว่าเพื่อนๆด้วยนะแต่ว่าถามว่าผมคิดถึงไหมคิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับผม แต่ในค่ำคืนนี้ ซึ่งผมก็ กลับมาได้หลายวันแล้วซึ่งเพจของมิสเตอร์แฟงหรือว่าน้องของผมซึ่ง ผมก็เคยบอกเขาแล้วว่าอย่าเอาพวกเนื้อสดหรือว่าพวกตับหรือว่าเครื่องในมาให้แบบว่าสมิงตัวนี้นะเราจะเก็บไว้ให้ถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วมาดูสถานการณ์แต่ว่า น้องเขาไม่รู้ใครอยากจะมาเจอแบบว่าอยากอยากจะมาเจอ เพื่อได้ว่าเด็กแบบว่าอยากจะอยากจะมาเจอนะอยากรู้อยากเห็นอยากเจอตัวเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็สงสารนะ น้องแฟนเขาสงสารแล้วก็ ซึ่งเขาเอาเนื้อสดๆหรือว่าเนื้อสดไม่เท่าไหร่นะ เป็นเครื่องในนะทุกคนเป็นเครื่องในหมูหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วพอเขาได้กินปุ๊บเนี่ย แล้วก็พลัง ของเขาเนี่ยคือว่าถ้าเป็นพวกปอบหรือว่าหัวใจอะไรเนี่ยพวกสมิงเนี่ยถ้าเกิดว่าได้กินอย่างนี้นะ วิชาคมยังไงก็เอาไม่อยู่ทุกคน ผมผูกไว้กับเชือกซึ่งเชือกนี่คืออาจารย์เจ็ดอาจารย์นะแต่ว่าที่ไม่อยู่เพราะอะไรคือว่าเขาแบบว่า มิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยเขาพวก ไม่รู้ว่าหัวใจหมูหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผมเข้าไปดูในเพจแล้วผมไม่สบายมากผมอยากจะมาเต็มที่นะที่ผมหายไปเนี่ยผมดูแล้วโหมันแต่เลือดแล้วเขากินนะผมรู้เลยว่า อย่างกับว่าเราให้ พลังของเขานะอย่างกับมิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยอย่างกับมาให้พลังเขาอีกทีหนึ่งพลังคือว่าแบบทำให้เขาร่างกายเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นยิ่งสมิงนี่ยิ่งได้กินหัวใจคนหรือว่าได้กินหัวใจ พวกเสือเอ้ยได้กินหัวใจพวกหมูพวก ทุกอย่างนะ วิชาคมของมันก็ อาจจะแรงขึ้นเยอะนะทุกคนและในค่ำคืนนี้ ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะผมจะมาตามล่าอีกทีนึงแล้วก็เชือกนั้นไม่รู้ว่าเชือกที่อาจารย์ให้ผมมาเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าและในค่ำคืนนี้ซึ่งผมก็รู้สึกว่ากลัวนิดๆหน่อยๆนะซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนผมมากับพันว่างเลยอ่ะพันว่างมาเราจะมาจับไม่ได้เลยคืนนี้
ครับสวัสดีครับสำหรับคืนนี้ผมก็มากับอาจารย์นุ่งนะครับ อย่างที่ น้องเขาทำเสือสมิงหลุดไปแล้ว สำหรับคืนนี้ผมจะมากับอาจารย์ดุง ว่า จะจับให้อยู่ไม่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะมันกินเนื้อสัตว์ไปแล้วแล้วมันกินหัวใจแบบ
อืม เนี่ยพวกหมูหรือเปล่า
สัตว์ป่าพวกเนี้ย ใช่
มัน
ถ้ามันกินหัวใจเลยพวกเนี้ยแรงมันจะเพิ่มขึ้นและ
ลิ้นอืม ลิ้นมันจะร้ายแรงนะทุกคน
ลิ้นมันก็จะแรงขึ้นนะครับทุกคน แต่สำหรับคืนนี้ก็ผมก็จะ มากับอาจารย์ดุงแล้วลองวัดดูกันว่าสองสองหนึ่งนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับคือว่ามัน คือว่ามันมันมีแรงแล้วมันก็น่าจะ
อืม
มีแรงเยอะขึ้นแล้วทีเนี้ย
น่าจะ น่าจะแค้นผมนะทุกคนเพราะว่า ผมเคยผูกเขาไว้กะว่าเจ็ดวันผมจะมาดูนะอาจารย์บอกว่าให้ได้เจ็ดวันมาดูเนี่ยร่างกายเขาแบบเราแก้เชือกยังไงปุ๊บใช่เขาก็จะไม่มีแรงสู้แล้วนะ
ใช่
แต่ว่าผมจับได้วันเดียวอีกวันหนึ่ง มิสเตอร์แฟรงค์คือว่าเขามาปล่อยก็ไม่เป็นไรผมก็ ถือว่าประสบการณ์ของน้องเขานะจะได้รู้ว่าเออนั่นแหละแล้วทุกวันนี้มิสเตอร์แฟรงค์ไม่กล้ามาเลยนะทุกคนเขากลัวมากแต่ว่าผมจะมาเอาอันนี้ดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาคุยแล้วเจ็บคอนะ ไปดูดีกว่าไป
ฮัลโหลครับทุกคน
เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็
ตอนนี้แล้ว
จะไปดูนะ เดี๋ยว
ผมมาอาจารย์ดูแล้วว่าไงก็ว่ากันนะเงี้ย บวกก็บวกเลย ไม่กลัวนะครับ
ฟังเสียงนี้ ทุกคนแล้วตอนนี้มีหมาหอนอย่างกับน่าจะ น่าจะไปแถวหมู่บ้านกันเลี่ยงนะทุกคน เนี่ย
นี่เราอยู่ประมาณห้ากิโลนะ
ตอนนี้เขาบอกว่า ไอ้สมิงตัวนี้เริ่มออกอาละวาดใหญ่นะแต่แต่ผมจับฟังเสียงฟังเสียงหมาหอนนะ
ใช่ครับทุกคนที่อยากจะดูบอกนี่เรื่องจริงนะครับตอนนี้บ้านไม่อยู่ใกล้ไป ในหมู่บ้านเลย เราอยู่ในป่า คนยาแบบ เลยห้ากิโลไปแล้ว ผมว่าถ้าเจอ
คนเดียวเราจะ
ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่รู้ว่านานเหมือนกันผมจำได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับหลายท่านเรียกร้องมา ขอโทษที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคิดว่าเดินก็ไป มองทางไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วก็มันก็ มืดนิด
อาจจะจำได้อยู่นะทุกคน
ตอนนี้ก็ตรงเลยจะโดง แต่มีคนมุดมุดได้
ผมจะไปดูว่ามันหลุดจริงหรือเปล่าแต่ว่าผมเข้าไปดูในเพจของมิสเตอร์แฟนหรือว่า YouTube เขาหลุดจริงนะทุกคน
ขึ้นไปดูว่าจะรู้ว่ามันหลุดจริงไหม
ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมไม่ต้องการอะไรต้องการเชือกของอาจารย์ที่ปลุกเสกนะ
เลือกเป็นเชือกก็หลุดก็ถือว่าหลุด ไม่ใช่งั้นก็
อะไร
เรื่องอะไรวะ
เสียงอะไร
อาจารย์ดู
เสียงอะไร
เดี๋ยวเราลุ้นหลังกันดีกว่า เดี๋ยวไปข้างหน้าผมว่าหาไม่ได้
เดินมาใกล้ๆไม่ต้อง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่ได้ซื้อ
อาจารย์บอกแล้วถ้าเรากลัวเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอกสิ่งนี้
ตอนนี้ก็โอ้โหเส้นทางก็ยาก
ขอโทษ พี เอส ซี ด้วยนะอาจจะลงเลยนะเพราะ มิสเตอร์แฟงนี่เขามาได้แต่กลางวันเพราะผมนี่มากลางคืนนะ ทุ่มกว่าๆก็มาแล้ว ก่อนจะมาถึงก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
ยอดเลยเส้นทาง
เราต้อง ไปดูเชือก ของอาจารย์ยังอยู่หรือเปล่านะให้มิสเตอร์แฟงเอากลับมาก็ไม่ได้เอากลับมาเพราะเขายังเด็กอยู่เขายังไม่รู้อะไรใช่ปะ แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย
ดูไม่ใช่หมาบ้านฮะ
เสียงอะไรวะ
เป็นไรกันลูก
เอาละทุกคน
ตรงนิดหน่อย
นี่ มาถึงแล้วนะทุกคน เราจะไปดูเชือกของอาจารย์ยังมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าเจอของจริงก็อาจจะได้ยิ่งกว่านี้
ต้องดูให้รอบๆนะทุกคน
นี่ก็มากับอาจารย์
ผ่านว่าง มานี่
ผมก็ไม่กล้าให้อาจารย์อาจารย์ดูเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีอะไรก็อาจารย์ดูก็
นี่ทุกคนผมผูกไว้กับต้นไม้ต้นนี้เลยนะแล้วก็ห้างอยู่ข้างบนนู้นนะ
อ๋อนี่ครับทุกคนเนี่ย
โอ้ย
เราจะ
เชือกยังมีอยู่นะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
เชือกที่อาจารย์เจ็ดอาจารย์ รวมทั้ง ครูบาอาจารย์ทุกคนที่ให้เชือก
อ๋อนี่ครับ
ทุกคนยังมีอยู่นะ
จะจะดูผูกไปนะครับเสือสมิงมันหลุดเลยเนี่ย
ทุกคนไม่เป็นไรนะถ้าหลุดขอแค่ว่าเชือกของอาจารย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลย ผมจะไปแก้เชือกก่อนนะทุกคน
ไม่น่าเชื่อมันหลุดไปได้ไงเชือกวิเศษขนาดนั้น สำหรับจัดให้มาเจ็ดอาจารย์ คนนะ แน่นอนจะเป็นอย่างนี้ มันได้กินเนื้อสัตว์แล้วมันแรงมันเริ่มมีแรง นี่ครับจะดูผมนะครับ จะดูเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ย จะมา เร็ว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 อุ้ยเสียงอะ
ไม่กลัวไม่กลัว
อะไรวะ มันเริ่มดุแล้วนะ เสียงคู่ขนาดนั้น เดี๋ยวนะตอนนี้อาจารย์ดูกำลังเก็บเชือกวิเศษอยู่นะครับไอ้เชือกสายหิน ผมรีบเก็บเลย เดี๋ยวเราก็ ว่าไง
เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมได้เชือกของอาจารย์กลับมาแล้วนะเพราะเชือกนี้อาจจะทำร้ายคืนได้อีกหลายๆนะแต่ว่าดีนะสมิงเขาจะไม่รู้หรือว่าคืออื่นอาจจะไม่รู้ทำรู้ว่าเชือกนี้เอาไปทำอะไรบางคนเอากลับไปบ้านเนี่ย จะทำให้คนผูกคอตายก็ได้นะเชือกนี้แต่ว่า ดีนะ คืออื่นไม่มาเจอนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป
จะดูพอแล้วแค่นี้เสียงหมาแล้ว
เสียงอะไร
เอาละ
มันจะได้
ฮะ
เสียงมันจะได้
ไปฝั่งนู้นอะ
อย่าเข้าใกล้มันนะคืนนี้รู้สึกว่าน่าจะ
ได้ยินเต็มป่ะ
ไม่ได้ยิน
เสียงมันขู่เสียงสมิง เฮ้ย มันดีมันดักจับมาเลยนะ คน ก็ได้ยินเสียงอยู่มันดีอยู่ไหม
เสียงมันจะได้วะ
ไฟแช็กผมมันก็ไม่ค่อยสว่างได้นะครับ
เฮ้ย
ได้ยินป่ะ
ได้ยินนั่นนะ
อยู่ข้างไหนวะ เสียงซ้ายตีขวาทีอะไรวะงงอ่ะ
มันกลัวมันกลัว บอกมันมีฤทธิ์แรงก็ไม่เป็นไร โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืมอืม เสียงไหนวะ คือความทรมานมาก
เสียงรุนแรงว่าพันวะ นี่นะทุกคน
ไปแล้ว
แต่ว่าผมได้เชือกคืนแล้วนะ
ทุกคนตอนนี้ผมว่าหายจากอาจารย์ตรงนี้ เป็นไง ต้องทำล่ามาให้ได้เฮ้ย
อะไร ทุกคนผมก็ตามหาเลยนะไม่เจอเลยนะ แต่ว่าได้ยินเสียง โอ้พันวะอุ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงอาจารย์ดู
ทุกคนลิ้นมันแรงขึ้นเลยนะ
ได้กินหัวใจหมูเนี่ยมันได้กินอะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็มีแรงเนี่ย
ทุกคนคืนนี้ผม คง ตอนนี้เขา
มันบอกมันจะกินผมนะครับแต่ผมก็
เขาจะซัดผมเขาจะซัดผมคนเดียวนะเจาะจงผมคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
เจอมีหม้อนะครับนี่
เขาไม่กลัวนะทุกคนเขาบอกเขาไม่กลัวนะ
ผมไม่กลัวนะครับ
อุ้ย
ต้องขอโทษด้วยครับตอนนี้
ไอ้หมิง ทำไม ตั้งแต่ไม่สบายนี่ชอบทำร้ายชาวบูชาวบ้านมันเป็นไรฮะ กูให้โอกาสมึงแล้วนะกูให้โอกาสมึงหลายครั้งแล้วนะ ฮะ
ว่าไงจะดู วางแผนเลย เอาไง กาตัวนี้เฮ้ย
สองคน
ตอนนี้ผมเจอไปจะดูนะเลือดแล้ว
อย่าไปให้มันหนี อย่าให้มันหนีให้รอด มันน่าจะจำเราได้ละมันน่าจะจำกูได้นะพันว่า เขาเลยกลัวเราแล้ว เห็ดทอกูนัวหมอ มา มานะ เฮ้ย
นี่นะทุกคน
พันว่า
มี เอาไง
จับของจับของทุกคนผมจ่ายพันวันจับของนิ้วนึง ไอ้สมิง กูให้โอกาสหลายรอบนะ
นี่นะทุกคนตอนนี้อาจารย์นุ่ม
พันวันเร็วเฮ้ยช่วยกูดิเฮ้ย ช่วยกูดิเร็วเฮ้ยมาได้แล้วฮะ
ไปไหนวะ กูกวางจำไม่ทันหรอเฮ้ยไปไหนวะ
มีดมีด ฝันเลยฝันเลย โทรศัพท์มา ทุกคนผมเจอต้องขอโทษด้วยนะช่องผมจะปิวว่ะ เจอผมฟันเลยนะ ฟันด้วยมีดอาจารย์เลย
นี่นะครับทุกคนตอนนี้กำลังเดือดร้อนเดือดเนี่ย รู้อยู่ไหนเนี่ย
ตามหาดิตามหาเลย อุ้ยลิ้นมันแรงจริงว่ะ เจ้าอย่าประมาทนะพันวังอย่าประมาทเด็ดขาดอุ้ย เห็นวะ เฮ้ยมาแล้วพันวังระวังพันวัง วิ่งกลับมาได้เร็ว
เอาไง
เอามัน เฮ้ย มา นู่นคนมันหลอกล่อหลอกล่อไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเรียกเขาแรงว่ะ ทุกคนผมเจอต้องขอโทษพี่พีเอสซีทุกคนนะเจอแล้วผมฝันแล้ว ช่องผมจะปิวหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมตามหาความจริงอยู่นะ พันว่าดัก
เอาไง เราดักอาจารย์นุ่มครับ
อย่าเข้าไปใกล้นะ
เอาไงจะดู มันไม่ถอยแล้ว
ระวังมันกระชดข้าพันหวังนะระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย เนาะพันหวังบอกแล้วระวังมันเข้ามากระชด ลิ้นมันแรงๆเว้ย
ไปไหนเลยวะ
ระวังครูบาอาจารย์ที่ให้คาถาจำได้ไหม
ไม่แน่ทุกคนใกล้ได้เหรอ ฮะ
ครูบาอาจารย์ที่ให้คาถาเราอะปกป้องตัวของเราอะ
จำได้จำได้ จะว่าเบอร์แต่ทางไง
เดี๋ยว หลับตาด้วยนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ครูบาอาจารย์ทั้งเจ็ดคนหรือว่า ลูกศิษย์คนนี้ขอฝากชีวิตไว้กับครูบาอาจารย์ทั้งเจ็ดคนกับพันวังแล้วก็พ่อแม่ ด้วยครับผมในค่ำคืนนี้ขอผมขอฝากชีวิตไว้ กับอาจารย์แล้วก็พ่อแม่นะ แล้วก็พันวังด้วยนะ ในค่ำคืนนี้ ผมแค่ว่าจะมาเอาเชือกขึ้นแล้วก็จะมาพิสูจน์ดูว่าฤทธิ์เขาแรงไหมในค่ำคืนนี้แรงดี และปกป้องลูกช้างลูกไม้ทั้งสองคนในค่ำคืนนี้ด้วยอาจารย์ ครับผมช่วยผมด้วยนะในค่ำคืนนี้ ผมไม่ได้เอ้ย
ดู ไม่ทิ้งน้องไง
เจ็บน่องว่ะ
เอาไงวะจะดู
ทุกคนตอนนี้ ทุกคนใช่ไหมมันอยู่นั่นเลยนะ
มันอยู่ตกไม้
มันอยู่นู่น
นี่ทุกคนนี่มันเดินมา มันจะเอาอีกแล้ว
เล่นมันแรงเว้ย พันว่า
มันมีแรงนะ
เล่นมันแรงจริงไหม เจ็บ ทุกคนตอนนี้ ยังกับผมโดนอะไรสักอย่างผมไม่กล้าถ่ายนะน้องผมเนี่ย สมิง สักวันหนึ่งกูจะจับมึงให้ได้แน่ วันนี้กูปล่อยมึงไปก่อนนะ พอพอเว้ย
ถอยถอยถอย
ทุกคนไม่ใช่ว่าผมกลัวนะ
ไม่ใช่เลยนะครับ
แต่ว่าผมรู้สึกว่า
ตอนนี้จะดุ้ง
เจ็บขาเร็ว เดินไปก่อนดิเร็ว เร็ว โอ้ยทุกคน
เราจะรีบถอยกันนะ ถือว่ารีบแรงมาก
ทุกคน เขากูเกียงขาดเลยวะ
นี่จะดุ้ง กำลังเจ็บอยู่นะครับ
ถอยถอย
แม่โดนใส่ประตูมันอาจจะ
โอ้ยเจ็บอ่ะต้องขอโทษพี่พีเอซีทุกคนเลยนะ เจ็บจริงนะผมไม่กล้าถ่ายให้ดูน้องผมเลย ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายน้องกูว่าง
เหลือขนาดนั้น
มุน
ให้ถอยนะ
กลับมา เราได้เชือกแล้ว
ไหวเปล่า
ไหวไหวไหว โอ้ยเจ็บอ่ะ
เรียกคือฟาดเอาไม่เข้า
ต้องขอโทษพี่โอ้ย พี เอส ซี ทุกคนด้วยนะ
ไม่ใช่ผมก็ต้องเข้าใจนะครับ
ดูทางให้ดีนะทางที่เด็ดมา ไม่เป็นไร
ทำได้
ผมจะฝากไว้ เดี๋ยวได้เอาคืนแน่กลับรักษาแผลก่อนเลยหวังเลย บอกแล้วไม่ใช่จะมาพอมันได้กินอันนี้แล้วไปกิน ขั้วเลือดดิบๆหรือว่าเครื่องในหรือว่าหัวใจเนี่ย ลิ้นมันแรงอาจารย์บอกแล้ว อะไรหาทางไม่ออกอีกหาทางไม่ถูกเหรอ เสียงอะไรพันวัง มันดักอยู่ข้างหน้าเปล่า เสียงอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ เดินมาดูด้วยดิ
สีนกโหหรือเปล่า ไปประคองไปก่อนจับมือกูเนี่ย
ไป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 
ผมนะทุกคน อาจารย์ก็โดนไปเล็กน้อยไม่เท่าไหร่เลยครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวกลับไปพรุ่งนี้ก็หาย แล้วจะมีอาการอยู่
โอเคแบบนี้แหละ
ที่ทางขับหน่อยนะ
ถูกยัง
นี่นะทางไม่ค่อยดีนะครับทางไม่จะนุ่มลงนะลำบากมากเลย ถอยถอยถอย เดี๋ยวผมแก้มือมา อยู่ด้วยลิ้นมันเยอะไป
มานี่มานี่พอทุกคนเนี่ย ช็อตที่เราเปิดมันใหม่นะตอนนี้เริ่มจะมี ทางพม่านี่เริ่มจะมีฝนแล้วก็มีอะไรน้ำก็เต็มไปแล้ว
นะครับ
ตอนนี้เจ็บขานะทุกคนผมต้องขอโทษพี่สิว่าผ่านมาไหม เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บขา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันเบื่อหรือว่ายังกับปามีคน โดนหรือว่าพัดหวัง เบื่อหรือวะ ไม่เป็นไร เอาละครับพี่พีเอสซีทุกคนครับ เข้ามาก็จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมเจ็บมากเลยตอนนี้ โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าเหตุการณ์นี้ จะรวดเร็วขนาดนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมเจ็บมากไม่เป็นไรผมจะมาเอาคืนให้ได้แน่ ถามว่าผมจะมาคืนยังไงทุกคนรอดูกันนะ อย่างเช่นผมจะเอา ปืนแบบว่าผมจะไม่ตามล่าเลยเอาปืนแบบว่าให้อาจารย์ เสกคาถาให้ผมไม่รู้ว่าผมจะขอ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ค่ำคืนนี้เขาทำผมเจ็บมากเลยนะทุกคนแล้วก็ บางไม่คนนี่เรียกพี่เลยนะน้องผมโอ้โห ไอ้นี่ทุกคนในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอ ลาพี่ เอ ซี ทุกคนก่อนนะผม ถามว่าผมเดินไหวไหมก็ยังเดินไหวแล้วก็ต้องกลับไปไกลนะต้องกลับไปรักษากลัวว่ามันจะติดเชื้อ โรคเชื้ออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ฤทธิ์เขาแรงจริงมากเลยผมก็ ต้องขอโทษพี่ เอ ซี ทุกคนที่ว่า ค่ำคืนนี้ผมทำร้ายเขาไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่าฤทธิ์เขาจะแรงขนาดไหนเขาน่าจะ ได้กินเนื้อหลายๆอย่างอย่างเช่นหัวใจหัวใจพวกสัตว์ป่าหรือว่าพวกไก่ป่าพวกอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฤทธิ์เขาแรงมากค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ เอ ซี ทุกคนผมต้องกลับไปรักษาแผลก่อนนะทุกคน ค่ำคืนนี้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ดู ด้วยครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ระแวงไปหมดเลยนะถามว่าผมกลัวไหม ก็มีมีดอาจารย์ก็สู้เขายังไม่ได้นะ แล้วผมมากับพันวังนี่ก็ผมก็ ถามว่าพันวังช่วยผมได้ไหมก็ช่วยได้แต่ว่า ไม่เป็นไร แผลนี้ผมจะเก็บไว้ในใจตลอดนะผมจะมาเอาคืนให้ได้ถ้าผมจับได้นะ ผมจะ ตัดแข้งตัดขาตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าช่องผมจะปิวหรือว่าผมก็ไม่รู้นะผมจะตัดปัดคอให้ พี เอส ซี เห็นไปเลยค่ำคืนนี้ผมต้องขอลา พี เอส ซี ก่อนนะสวัสดีครับ